RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Side Story กับดิฉันวิมลพันธ์ ภเวชเช่นเคยนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live นะคะ รับฟังผ่านทาง YouTube นะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงเวลาของ Side Story นะคะ ในช่วงแรกเช่นเคยค่ะ เป็น Daily Story ค่ะ ชวนมาเช็คข้อมูลกันนะคะว่า ยาพาราห้ามกินกับอะไรบ้างนะคะ ส่วนช่วงที่2เป็น New Story ค่ะ มาดูวิธีเอาตัวรอดเมื่อชาวอเมริกัน 70 ล้านคนเผชิญคลื่นความร้อนสูงกันค่ะ พวกเขาจะทำอย่างไรนั้นต้องติดตามรับฟังในช่วงที่2ของรายการนะคะ รายการในช่วงแรกวันนี้ค่ะ ชวนมาเช็คข้อมูลกันนะคะว่ายาพาราที่เราคุ้นเคยกันนั้นห้ามกินกับอะไรบ้างกันนะคะ คุณฟังคุณผู้ชมคะแม้ว่าพาราเซตามอลจะเป็นยาสามัญประจำบ้าน แต่ก็มีข้อควรระวังกับการกินยาพร้อมอาหารหรือเครื่องดื่มบางอย่างนะคะ อย่างเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะตับอักเสบ หรือตับบกพร่องได้นะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ รวมถึงสมุนไพรต่างๆ โดยเฉพาะสมุนไพรในรูปแบบของอาหารเสริม อย่างเช่นฟ้าทะลายโจร ซึ่งจะเสริมฤทธิ์กันนะคะ และอาจจะอันตรายต่อตับ หรือสมุนไพรชนิดอื่นๆที่ไม่อาจระบุได้อย่างชัดเจนว่าการกินคู่กันจะมีความปลอดภัยนะคะ ดังนั้นจึงควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเสมอหากว่ากินสมุนไพรชนิดใดชนิดหนึ่งอยู่แล้ว ต้องการกินยาพาราเซตามอลนะคะ มาถึงคิวของยาพาราเซตามอลกับยาชนิดต่างๆกันบ้างนะคะ ลองดูนะคะว่า ยาพาราห้ามกินกับยาอะไรนะคะ อย่างแรกเลยก็คือยาที่มียาพาราเซตามอลเป็นส่วนประกอบอย่างเช่นยาคลายกล้ามเนื้อ ยาสูตรผสมที่ช่วยบรรเทาอาการไข้หวัด ยาแก้ปวดเมื่อยนะคะเหล่านี้นะคะว่าหากกินพร้อมกันอาจจะทำให้ได้ รับพาราเซตามอลเกินขนาดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยาที่มีพิษต่อไต เช่นยาแก้ปวดNSAIDs นะคะ ยาต้านวัณโรค ซึ่งอาจจะทำให้ความเป็นพิษต่อตับของยาพาราเซตามอลเพิ่มขึ้นได้ว่าหากกินร่วมกัน ยากันชักก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ความเป็นพิษต่อตับ ของยาพาราเซตามอลเพิ่มขึ้นได้หากว่ากินร่วมกัน ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน เพราะอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะเลือดออกผิดปกติตามอวัยวะต่างๆของร่างกาย แต่หากว่ามีความจำเป็นนะคะ ต้องใช้ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาทุกครั้งเลยนะคะ โดยเฉพาะสรรพคุณของยาพาราเซตามอลนั้น ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีฤทธิ์บรรเทาอาการปวดลดไข้ในระดับที่ไม่รุนแรง นั่นก็คือหากว่ามีอาการปวดหัวตุ๊บๆนะคะ ที่ไม่ใช่ไมเกรน หรือมีอาการปวดฟัน ปวดตา ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ ปวดประจำเดือน หรือมีไข้อ่อนๆ ความเจ็บป่วยระดับ เบาแบบนี้ ยาพาราเซตามอลสามารถบรรเทาอาการให้ได้ เพราะฤทธิ์ของพาราเซตามอลจะเข้าไปยับยั้งสารเคมีบางตัวในสมองที่เกี่ยวข้องกับอาการปวด อย่างเช่นสาร โพรสตาแกลนดินนะคะ พร้อมทั้งจะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย หรือลดไข้ลงได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องใช้ยาให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะบอกวิธีการกินยาพาราเซตามอลนะคะ ว่าที่ถูกต้องนั้น ว่ากินอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงต่อไปค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามาเช็คกันก่อนดีกว่านะคะว่าอาการปวดแบบไหนที่ยาพาราเซตามอลรักษาไม่หาย อย่างแรกเลยก็คืออาการปวดขั้นรุนแรงนะคะ หมายถึงอาการปวดขั้นรุนแรงที่เกิดจากอวัยวะภายใน โดยทางการแพทย์ก็จะมีมาตรวัดระดับความปวดอยู่ที่ 0 ถึง 10 ระดับ 0 คือไม่มีอาการปวดเลยนะคะ ส่วนระดับ 10 คือมีอาการปวดมากเท่าที่จะจินตนาการได้ ปวดแบบทุรนทุรายจนแทบจะทรงตัวไม่ไหว ซึ่งหากว่าประเมินแล้วอาการปวดอยู่ที่ระดับ 7 นะคะ ขึ้นไปอย่างเช่นปวดแผลผ่าตัดปวดนิ่วในไต อาการปวดของผู้ป่วยโรคมะเร็งบางชนิด หรืออาการปวดกล้ามเนื้อหัวใจจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือแม้กระทั่งปวดไมเกรนหนักๆนะคะ แบบนี้พาราเซตามอลก็เอาไม่อยู่ต้องใช้ยาแก้ปวดในกลุ่มมอร์ฟีน หรือทรามาดอลนะคะ ซึ่งเป็นยาที่มีฤทธิ์ระงับปวดขั้นรุนแรงได้ค่ะ แต่ก็เป็นยาที่มีผลข้างเคียงมากนะคะ จึงควรใช้ยากลุ่มนี้ภายใต้การดูแลของแพทย์หรือเภสัชกรเท่านั้นค่ะ ถัดมาที่กลุ่มอาการปวดที่มีลักษณะแปลกไปจากอาการปวดตื้อๆ อาการปวดแล้วกดเจ็บ หรืออาการปวดจากเนื้อเยื่ออักเสบ เช่น อาการปวดแสบปวดร้อน อาการปวดร่วมกับเสียวแป๊บเป็นพักๆนะคะ อาการปวดเหมือนมีเข็มเล็กๆทิ่มแทง อาการปวดเหมือนไฟช็อต อาการปวดร้าวไปยังบริเวณอื่นๆ และอาการปวดร่วมกับอาการชานะคะ อาการปวดที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้บ่งบอกได้ถึงความผิดปกติของระบบเส้นประสาท ซึ่งยาพาราเซตามอลก็ไม่สามารถบรรเทาอาการได้เช่นกันนะคะ แต่ควรต้องพบแพทย์เพื่อหาวิธีรักษาที่ต้นเหตุ ส่วนอาการปวดศีรษะที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนั้น กลุ่มอาการนี้นะคะ ส่วนมากมักจะเกิดจากการใช้ยาติดต่อกันมานานเกินขนาดนะคะ โดยมีการใช้พาราเซตามอลมากกว่า 15 วันต่อเดือน ประมาณ 2-3 เดือนติดต่อกัน อันเป็นสาเหตุให้เกิดโรคปวดศีรษะ เหตุใช้ยาเกินนะคะ โดยสังเกตง่ายๆค่ะ จากอาการปวดไมเกรนมากกว่าเดือนละ 3-4 ครั้ง หรือปวดศีรษะจากความเครียดที่มีลักษณะอาการปวดเหมือนศีรษะถูกบีบรัดมากกว่า 15 วันต่อเดือนนะคะ เคสนี้ก็กินยาพาราเซตามอลไปก็ไม่ช่วยให้หายปวดได้นะคะ แถมยังอาจจะต้องเพิ่มอาการปวดซ้ำอีกด้วยค่ะ ดังนั้นก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุของอาการปวดที่แท้จริง และรับยาแก้ปวดที่เหมาะสมแทนยาพาราเซตามอลจะดีกว่านะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะต้องระวังอาการปวดที่ก่อให้เกิดความสับสนนะคะ ว่ายาพาราเซตามอลสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดได้ค่ะ อย่างเช่นอาการปวดท้องที่เกิดจากลำไส้บีบตัว อาการปวดท้องเนื่องจากท้องเสียนะคะ อาการปวดท้องจากโรคกระเพาะ รวมไปถึงอาการปวดแน่นหน้าอกค่ะ หรือปวดบริเวณกระเพาะอาหารนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอาการของโรคกรดไหลย้อน ซึ่งอาการปวดเหล่านี้ยาพาราเซตามอลไม่สามารถที่จะบรรเทาอาการให้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มอาการปวด ที่เกิดจากความผิดปกติของระบบประสาท แล้วก็ระบบลำไส้ที่แปรปรวนไปนะคะ หรือเกิดจากการมีแก๊สในกระเพาะอาหารมาก ซึ่งยาที่จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ก็คือยาลดกรดนั่นเองค่ะ ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าอาการปวดแบบไหนที่พาราเซตามอลนะคะไม่สามารถรักษาอาการได้ คราวนี้มาดูวิธีการกินยาพาราเซตามอลอย่างปลอดภัยกันเลยนะคะว่า จะต้องทำอย่างไรนะคะ สำหรับวิธีกินยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้นะคะหรือบรรเทาอาการปวดอย่างถูกวิธีแล้วก็ปลอดภัยนั้นทำได้ดังนี้ค่ะ กินยาตามน้ำหนักตัวโดยในการกินยา1ครั้งแนะนำให้ใช้ยาขนาด 10-15 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมผู้ใหญ่ก็แนะนำให้กิน ครั้งละ 1-2 เม็ดนะคะหรือหากมีน้ำหนักตัวน้อยกว่า50กิโลกรัมควรรับประทานยาพาราเซตามอลขนาด500มิลลิกรัมครั้งละ1เม็ดเท่านั้น เด็กหรือผู้ที่มีน้ำหนักตัวน้อยหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคตับนะคะเป็นกลุ่มที่จำเป็นต้องปรับขนาดยาให้เหมาะสมจึงควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนกินยานะคะ ยาพาราเซตามอลนั้นสามารถกินก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ค่ะแต่ทั้งนี้ให้ยึดตามวิธีที่ระบุบนฉลากยาหากอาการปวดไม่ดีขึ้นนะคะหรือไข้ยังไม่ลดลงสามารถกินยาพาราเซตามอลซ้ำได้ทุก 4-6 ชั่วโมงค่ะแต่ไม่ควรกินยาพาราเซตามอลขนาด500 มิลลิกรัมเกิน 8 เม็ดต่อวันนะคะนั่นก็คือ 4,000 มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองค่ะไม่ควรกินยาพาราเซตามอลติดต่อกันเกิน 5 วันด้วยนะคะให้ใช้ยาพาราเซตามอลเท่าที่จำเป็นหากไม่มีอาการปวดหรือเป็นไข้ก็ไม่ควรกินยาพร่ำเพรื่อ ไม่ควรกินยาดักไข้ไว้ก่อนด้วยนะคะค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะคนที่มีอาการป่วยบางอย่างหรือมีภาวะบกพร่องG6PD ผู้ป่วยโรคตับผู้ป่วยโรคไตผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรังนะคะก็ควรแจ้งเภสัชกรทุกครั้งหรือแพทย์ทุกครั้งหากว่าต้องการใช้ยาพาราเซตามอลค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะกับช่วงของ News Story ค่ะมาดูวิธีเอาตัวรอดเมื่อชาวอเมริกัน 70 ล้านคนต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนสูงกันนะคะ คุณฟังคุณผู้ชมคะชาวอเมริกันกว่า 70 ล้านคนทั่วประเทศกำลังเผชิญคลื่นความร้อนสูงโดยรัฐทางภาคใต้มีอุณหภูมิสูงเกิน 40 องศาเซลเซียสเมื่อสุดสัปดาห์นะคะขณะที่รัฐทาง ฝั่งตะวันออกนะคะ อาจจะมีอุณหภูมิสูงเกิน 35 องศาเซลเซียสในอีกไม่กี่วันนี้ค่ะบวกกับระดับความชื้นสัมผัสสูงก็ยิ่งทำให้รู้สึกร้อนมากกว่าเดิมนะคะโดยทางการประกาศเตือนประชาชนในหลายรัฐทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาให้ระวังคลื่นความร้อนซึ่งหมายถึงอุณหภูมิสูงที่สูงผิดปกตินะคะ ต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่า 2 วันค่ะ ที่รัฐอาริโซนาอุณหภูมิสูงถึง 44.4 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ส่วนรัฐนิวเม็กซิโกที่อยู่ติดกันก็มีอุณหภูมิแตะถึง 41.6 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมกำลังควบคุมไฟป่าในหุบเขาทางภาคเหนือของนครลอสแอนเจลิสหลังจากที่ไฟป่าลุกลามกินพื้นที่เป็นวงกว้างในช่วงสุดสัปดาห์เมื่อปีที่แล้วนะคะสหรัฐก็เผชิญคลื่นความร้อนรุนแรงที่สุดเป็นสถิติใหม่ในรอบเกือบ 90 ปีนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิต 645 คนเฉพาะที่นครฟีนิกซ์นะคะสำนักงานสภาพอากาศแห่งชาติก็รายงานว่าคลื่นความร้อนสูงจะปกคลุมภาคกลางของประเทศในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็แผ่ขยายไปยังรัฐทางภาคตะวันออกในสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนที่นครดีทรอยต์รัฐมิชิแกนนะคะก็คาดว่าจะมีคลื่นความร้อนรุนแรงที่สุดในรอบกว่า 20 ปีคาดว่าระดับอุณหภูมิจะอยู่ที่ 35-38 องศาเซลเซียสนะคะต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค สหรัฐหรือ CDC ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วง 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะแล้วก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆหรืออาบน้ำบ่อยๆถ้าเป็นไปได้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังแนะให้สวมเสื้อผ้าที่โปร่งสบายหรือพยายามอยู่ในที่ที่มีแอร์เย็นนะคะ ค่ะคุณฟังคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะ หลายเมืองก็ได้จัดให้มีศูนย์แจกจ่ายความเย็นตั้งไว้ตามจุดต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้ไปใช้เป็นสถานที่คลายร้อนนะคะนอกจากนี้ยังมีการส่งข้อความเตือนไปยังโทรศัพท์ของประชาชนนะคะในกรณีที่มีคลื่นความร้อนสูงด้วยค่ะค่ะอาการป่วยที่เกิดจากความร้อนนั้นอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยทีเดียวนะคะว่าหากไม่ได้รับการรักษาเยียวยาในทันทีค่ะโดยอาจจะเริ่มจากการเป็นตะคริวหรือกล้ามเนื้อกระตุกจากนั้นอาจจะเกิดอาการหมดแรงเพราะความร้อนได้นะคะหรือ เพราะลมแดดก็เป็นได้ค่ะอาการหมดแรงเพราะความร้อนนะคะจะมีเหงื่อออกมากผิดปกติแล้วก็อ่อนแรง หัวใจจะเต้นอ่อนลงผิวหนังซีดและอาจจะมีอาการปวดหัววิงเวียนจะเป็นลมผู้ที่มีอาการนี้ควรถูกนำไปที่ที่มีอากาศเปิดโล่งคลายเสื้อผ้าแล้วก็ประคบผ้าเย็นและให้จิบน้ำทันทีนะคะ แล้วก็ลมแดดก็จะมีอาการปวดหัววิงเวียนแล้วก็ระดับอุณหภูมิร่างกายจะสูงเกิน 39.4 องศาเซลเซียสค่ะ หัวใจจะเต้นเร็วและอาจจะเป็นลมหรือไม่รู้สึกตัวซึ่งทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ CDC ก็แนะนำให้ ติดต่อกับเบอร์เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินทันทีหากว่า พบผู้ที่มีอาการนี้พาไปที่ที่มีอากาศเปิดโล่งแล้วก็อย่าเพิ่งให้ดื่มน้ำด้านแพทย์ก็เตือนนะคะว่าเด็กทารก และเด็กเล็กสตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอาการที่เกี่ยวเนื่องกับความร้อนเช่นกันค่ะ ค่ะคุณฟังคุณผู้ชมคะเรื่องของอากาศร้อนคงไม่ได้มีเฉพาะที่บ้านเราเพียงอย่างเดียวนะคะสำหรับบ้านเรานั้นก็ค่อนข้างจะเคยชินกับอากาศร้อนนะคะถ้าเกิดต้องเดินในที่กลางแจ้งก็อย่าลืมร่มหรือสวมหมวกไปด้วยนะคะเพื่อป้องกันความร้อนค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและฟังรับชมค่ะอย่าลืมมาอัปเดตเรื่องราวกันใหม่ได้นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะรับฟังรับชมผ่านทาง YouTube RMUTP Live นะคะค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ